ครับในคลิปนี้เรามาดู Toshiba แปดกิโลนะครับ อัตโนมัติ ขึ้น อี เจ็ด สี่ นะครับ เรามาลองแก้ไขกันดูว่าจะได้หรือไม่นะครับ ลองเปิดดูครับ นะครับ ขึ้น อี เจ็ด สี่ นะครับ เราต้องทำการ รีเซ็ตโปรแกรมกันก่อนนะครับ ในรุ่นนี้ก็จะมี อยู่ด้วยกัน สี่ ปุ่มด้วยกันนะครับ ก็มี Wash Spin หรือว่าปั่น แล้วก็โปรแกรมนะครับ แล้วก็กด On นะครับ เรามาลองกันดูครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ Wash Spin แล้วก็โปรแกรม กดค้างไว้นะครับ แล้วก็กด นี่นะครับ ไม่ถนัด Wash Spin โปรแกรม กดสามปุ่มค้างไว้นะครับ แล้วก็กด On ให้ดังติดๆนะครับ ดังติดๆแล้วก็ปิด เปิดใหม่ อาการอย่างนี้ถ้าทำแล้วหลายครั้งไม่หายก็ได้เปลี่ยนเมนบอร์ดนะครับ ลองดูหลายๆรอบครับ ไม่หายนะครับ หายไหมครับ เห็นเงียบ เปิด ปิดเปิดใหม่ ลองทำงานดูครับ เออ น่าจะผ่านนะครับนี่ แต่ว่าเครื่องยังไม่หมุน โอเค ดังปักละ อ่ะ ขออนุญาตลืมไปมีของครับ โอเค น่าจะผ่านนะครับ ในรีเซ็ตไป รีเซ็ตไปสามครั้งนะครับ Wash สำหรับรุ่นนี้ครับ รุ่น แปด กิโล Wash Spin โปรแกรม แล้วก็เปิด on นะครับ อันนี้ก็ถือว่าผ่านครับ ไม่ได้เปลี่ยนเมนบอร์ดนะครับ ถ้าถ้ารีเซ็ตแล้วไม่หาย จะได้เปลี่ยนเมนบอร์ดทันที เพราะโปรแกรมมัน error ไปแล้วนะครับ โอเค สำหรับรุ่นนี้ เอ ดับเบิลยู อี เก้าร้อย แอล ที นะครับ แปด กิโลกรัมนะครับ Toshiba รุ่นนี้นะครับ เจอบ่อยครับ error บ่อยกันประจำเลย ก็สรุปว่า รีเซ็ตหายนะครับ ก็คงจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสงสัยก็รีดูในวิดีโอนะครับ Wash Spin ตัวนี้นะครับโปรแกรมแล้วก็ on นะครับ ให้กด สาม ปุ่มนี้ค้างไว้ก่อนนะครับ ก็กด on นะครับ ถ้าทำแล้ว สาม ครั้ง สี่ ครั้งแล้วยังไม่หายก็คือต้องได้เปลี่ยนเมนบอร์ดชุดนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม